ครับ สวัสดีครับ ครับคลิปนี้ผมจะ มาตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับที่ถามมาที่ผมลงคลิปที่แล้วไปนะครับว่า เหล็กไหลเจ้าป่านี้ เราจะรู้ได้ไงครับว่าเป็นเหล็กไหลเจ้าป่านะครับ ทั้งๆที่ ก็ไม่มีใครเคยเห็นเคยรู้จักนะครับ แล้วผมมายกให้เป็น เหล็กไหลเจ้าป่านี้นะครับคือมี ความรู้มาจากไหนหรือมี ประสบการณ์อะไรเคยเห็นหรือเปล่านะครับลักษณะนี้นะครับ ครับในส่วน ลึกๆจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ยกมา พูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลเจ้าป่านี้นะครับผม นี่นะครับในเรื่องของเหล็กไหลเจ้าป่านะครับ รูปพรรณสันฐานนะครับก็คือ จะมีลักษณะนี้นะครับ ตามที่ได้กล่าวมานะครับ ดูไม่เหมือนเหล็กไหลนะครับดูจะเหมือน พวกยางไม้พวก อะไรต่างๆมากกว่าครับมากกว่าจะเป็นเหล็กไหลนะครับ แล้วอยู่ๆก็คือผมได้ยกมาบอกว่า ของชนิดนี้นะครับเป็น เหล็กไหลเจ้าป่านะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูชัดๆนะครับ อีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ที่จริงผม ก็พูดหลายครั้งนะครับว่า เหล็กไหลชนิดนี้นะครับผมมีไม่เยอะครับและผมก็ตามหาอยู่เหมือนกันครับผู้ที่ คนนะครับเขาได้เอามาให้ผมเช่าต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ผมขึ้นไปสอบถาม คือเขาจำไม่ได้ครับว่าเขาไปเจอที่กู่ไหนนะครับ เหล็กไหลจำพวกนี้นะครับ นี่ครับจะเหมือน จะงอกในลักษณะเหมือน ที่อยู่บน บนหัวพระฤาษีครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับนี่ครับ ที่เป็นจอมๆที่ เขาเรียกอะไรผมว่าไม่ทราบเหมือนกันครับนี้ ที่ตั้งอยู่บนหัวพระฤาษีครับบนผมนะครับ ที่ท่านใส่ครอบผมไว้นะครับ ทีนี้ครับเรื่อง ข้อสงสัยนะครับที่ผมรู้ได้ยังไงหรือว่า มีประสบการณ์ยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลเจ้าป่านี้นะครับ คือก่อนอื่นผมต้องบอกนะครับว่า ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม เกี่ยวกับเหล็กไหลชนิดนี้นะครับ ก็คือถ้าพูดตรงๆนะครับเหล็กไหลชนิดนี้ก็คือ มันตรงนะครับตามคำบอกเล่านะครับของ คนแก่สมัยโบราณนะครับที่อยู่ในแถบ นั้นนะครับ แต่จะหาพบได้น้อยนะครับอันนี้คือผมใช้กล้องขยายเลยครับส่องให้ดู นี่นะครับ ส่องให้ดูเนื้อครับ อันนี้คืออยู่ในระที่เป็นเนื้อ สุดท้ายนะครับตัวนี้คือ ผมไม่มั่นใจว่าจะงอกไปได้อีกหรือไม่นะครับเพราะว่าลักษณะ สีนี้นะครับ นี่นะครับแถบๆนี้ คือสีที่แก่ครับคือ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางของ ที่เขาเรียกว่าเจ็ดสีรวมกันครับเขาเรียกว่ามัน ไม่ได้เป็นสีของ อัญมณีนะครับ นี่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเหล็กไหลชนิดนี้นะครับคือได้ตรงตามตำราที่คนเฒ่าคนแก่คนโบราณนะครับเขาได้บอกมา แล้วก็ได้ยืนยันว่าเป็นเหล็กไหลเจ้าป่าแน่นอนครับเพราะว่า หนึ่งครับลักษณะของเขาครับ เหล็กไหลชนิดนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับ ก็คือเป็นเหล็กไหลที่ยืดได้หดได้ครับ เพราะว่า ส่วนมากที่เขาเรียกเหล็กไหลเจ้าป่าก็คือเป็นเหล็กไหลสายฤาษีนะครับ แต่ไม่ใช่ตระกูลฤาษี นะครับผม เนื้อที่เห็นเหี่ยวๆนี้ครับ แข็งครับ นี่ครับที่เหมือนยางไม้เหมือนอะไรแข็งครับ แล้วรูปลักษณ์การ ก่อตัวของเขาก็คืออยู่ในตำราครับ ที่ว่าเขายืดได้หดได้ เพราะว่า ลักษณะของเขาเหมือนการ บิดนะครับ เหมือนการบิดการม้วนหรือว่าการ ยืดการหดนี่ครับ โดยธรรมชาตินะครับ ในหลักการที่ว่านะครับ เพราะว่ารูปลักษณะไม่เหมือน เหล็กไหล ทั่วไปนะครับ ในชนิดนี้ แล้วก็สีข้างในนะครับ ก็คือจะเป็นสี ดำเงาหรือว่าดำ ออกสีนิลนะครับ ที่ว่ากัน คือ ชนิดที่มันตรงตาม ตำราของเขาจริงๆเลยก็คือ เหล็กไหลเจ้าป่านี่เนื้อข้างในจะเป็นสีนิลครับ สีดำนิลเงาครับ นี่ครับลักษณะนี้ นี่ครับเป็นดำๆแถบนี้นะครับ แต่ถ้า ในระดับที่เราเห็นนี่ครับ ที่เป็นเนื้อออกจะคล้ายๆทองแดงเนี่ยครับ หรือคล้ายๆเป็นนาคเป็นอะไรเนี่ยครับ ก็คือ จะอยู่ในขั้นที่ว่าขั้นสูงสุดก็คือจะรวมสีในระดับ ที่ว่า7สีนะครับ7สีมารวมกันนะครับ ของเหล็กไหลประเภทนี้ ส่วนมากเนื้อจะเป็นสีนิลครับดำนะครับ แล้วก็การงอกก็คือลักษณะที่ นี่ครับจะไม่เหมือนใครงอกขึ้นมาก็จะเป็นแหลมๆนะครับ ไม่เป็นปุ่มนะครับ ไม่เป็นปุ่มเหมือนเหล็กไหลจอมปลวกชนิดอื่นนะครับ นี่นะครับการงอก เบาครับอันนี้ไม่หนักนะครับ อันนี้คือ ผมเอาน้ำผึ้งนะครับทาไว้นะครับ หลังจากที่ออกคลิปไปนี่นะครับ อันนี้คือ เศษนะครับที่ แก่ที่สุดนะครับในเหล็กไหลที่ เป็นเหล็กไหลเจ้าป่านะครับแล้วไม่มีเปลือกหุ้มนะครับ คือเปลือกหุ้มเขาจะเป็นลักษณะดำๆนี้นะครับ ก็คือในส่วนนี้จะไม่มีครับไม่มีเปลือกหุ้มนี่ครับ ก็คือสีเขาผมถึงบอกว่ารวม อยู่ในขั้นที่เป็น นี่ครับผมจะเปิดไฟโทรศัพท์ให้ดู นี่ครับ คือสีของเหล็กไหลนะครับจะไม่ใช่สีของอัญมณีเหมือนหินนะครับ นี่ครับ คือ เป็นสีของเหล็กไหลเจ้าป่า ที่อายุแก่จริงๆนะลักษณะนี้ก็คือ ได้เกิดการ หมักหมมนะครับแล้วก็เกิดเป็น สิ่งที่เรียกว่าไม่ใช่อัญมณีครับเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆพวก ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันครับ นี่ครับ ถ้าอัญมณีนะครับสีก็จะมีสีคล้ายๆเหมือนพวกทับทิมเหมือนพวกเพชรก็จะมีสีประจำอยู่แล้วครับพวกนั้น หรือว่าพวกหยกพวกอะไรครับแต่อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้คือเขาจะมีหลายสีครับรวมกัน นะครับนี่ครับ พบเจอน้อยนะครับในกลุ่มนี้นะครับผมพูดตรงๆนะครับว่า คือ อีกอย่างหนึ่งที่ผมกล้ายืนยันก็คือ ตรงตามตำรานะครับที่ผมสอบถามคนเฒ่าคนแก่นะครับที่เขา สะสมเกี่ยวกับ เหล็กไหลจอมปลวกนี่นะครับ นี่นะครับการ งอกนะครับก็มีเป็นปุ่มเล็กๆนะครับ สีจะดำนินครับดำนินนะครับ <coughs> ในกลุ่มนี้คือ <coughs> เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาแม่เหล็กดูดให้ดูนะครับว่า ในชิ้นที่ ท่านผู้ชม ข้องใจนี่ครับว่าจะมี ลักษณะนี้นะครับจะมีเหล็กหรือไม่นะครับ นี่ครับ ข้างล่างนี้คือจะมี ทุกสีนะครับในกลุ่มนี้แต่ผมไม่ได้ปัดออกนะครับก็คือปล่อยตามธรรมชาติของเขานะครับ นี่ครับ คือผมจะลองให้ดูนะครับแต่ละชิ้นนะครับ ถ้าในส่วนที่เป็น <coughs> เหล็กไหลจริงๆนะครับจะมี แม่เหล็กนะครับไม่เยอะ ถ้าถึงระดับที่ว่า เอาแม่เหล็กมาล่อดูแล้วก็ติดหนึบลักษณะนั้นก็คือถ้าก้อนใหญ่นั้น ผมว่า 50-50 ครับแต่ไม่ฟันธงนะครับว่าเป็นของปลอมของแท้นะครับที่เห็นในคลิปทั่วๆไปนะครับ แต่สำหรับผมนะครับลูกที่ แรงก็คือเป็นเม็ดเหล็กไหลนะครับจะแรงแต่ตัวใหญ่นี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีหรือไม่ อันนี้มีครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้มีนะครับ นี่ก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับมีครับสามารถดึงมาได้ครับแต่ไม่แรงครับแต่ยกขึ้นไม่ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่มีครับ ตัวนี้ไม่ติดนะครับ ไม่ติดครับ แต่ก็มี ไม่วิ่งหานะครับแต่ถ้าเรามากี้ๆแบบนี้มีติดนิดหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับจะวิ่งตามแม่เหล็กพอประมาณถ้าเรามาติดนะครับแต่ไม่ถึงกับว่า กระโดดใส่เหมือนตัวที่เราเคยลองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนมากถ้าเป็นเหล็กไหลจริงๆนะครับจะมีนะครับเหล็ก นี่ครับ นี่ครับ แต่ไม่ถึงกับแรงนะครับไม่เหมือนเหล็กทั่วๆไป นี่ครับ ตัวนี้ครับท่านคิดว่าจะมีไหมครับ เบาครับตัวนี้ ผมจะลองให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้วิ่งเข้าหาเลยครับตัวนี้ นี่ครับแต่ยกขึ้นไม่ได้นะครับไม่เยอะขนาดนั้น นี่ครับ ตัวนี้ก็มีครับ นี่ครับ แล้วตัวนี้นะครับเหมือน เป็นยางไม้เหมือน ไม่ใช่เหล็กไหลนี่ครับจะมีไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็มีครับ นี่ครับ ตัวนี้หนักนะครับแต่ไม่เท่าไหร่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสามารถล้มเอียงตามแม่เหล็กได้นะครับ นี่ครับ ก็มีปฏิกิริยานะครับแต่ไม่แรงนะครับในกลุ่มที่เป็น เหล็กไหลเจ้าป่านะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้วิ่งเข้าหาเลยครับ เนี่ยครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่า สิ่งที่ผม ยืนยันนะครับ ก็คือนี่อยู่ในสายของ เหล็กไหลเจ้าป่านะครับตามตำราก็คือยืดได้หดได้นะครับแล้วก็ เนื้อจะเป็นสีนิลนะครับ ยังมีการงอกได้นะครับก็คือยังไปต่อได้ครับตัวนี้ ที่จริงแล้วดู เหมือนไม่มีอะไรมากกว่าครับเหมือนเป็น ที่ผมบอกนะครับเหมือนเป็นยางไม้เหมือนเป็นพวกรากไม้ธรรมดานะครับ แต่สายป่านี้จะแรงครับแล้วก็ส่วนมากเขาจะ อาหารหลักของเขาจริงก็คือเป็นสมุนไพรครับที่มี เป็นอายุวัฒนะนะครับที่ว่าประมาณนั้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็เราก็พูดกัน เพียงแค่นี้นะครับ ก็คือมาตอบข้อสงสัยนะครับให้ท่าน FC ที่ ยังสงสัยอยู่นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ รับประกันนะครับว่ามันเป็น เหล็กไหลเจ้าป่าจริงหรือไม่นะครับแต่คือ มันตรงตามตำราครับ ที่ผมมาหมายรับชมนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีมากครับผมก็ยังเสาะหาอยู่ครับทุกวันนี้ในกลุ่มนี้ครับเพราะว่าคนที่ ได้มาเขาก็ยังระบุไม่ได้ครับว่าเจอที่กู่ไหนนะครับ ที่แน่ๆนะครับเหล็กไหลถ้าเราไปเจอครับ เหล็กไหลไม่มีชิ้นเดียวแน่นอนครับ นะครับ เหล็กไหลจอมปลวกนะครับในตระกูลที่ สายฤาษีนะครับเป็นตระกูลฤาษีเหล็กไหลดำนะครับ ก็คือเหล็กไหลนะครับถ้าเราไปเจอครับไม่มีถ้าเจอ ไม่มีชิ้นเดียวแน่ๆครับ เพราะว่าเหล็กไหลครับมีโคตรเง่ามีตระกูลครับผม มีเครือญาตินะครับแล้วอยู่กันเป็นโกะนะครับ แต่ละชิ้นมีตัวแปลกผสมครับของผม แล้วก็ยืนยันนะครับแท้ เหล็กไหลจอมปลวกนะครับ มีหลักฐานนะครับ มี คำบอกเล่ามี ทุกอย่างครับที่ถ้าเป็นระดับ 10-20 โลก็คือมีถ้าผมซื้อมาก็มีเจ้าของเดิมครับ บอกได้ว่าใครคือเจ้าของเดิมครอบครองคนแรกอะไรประมาณไหนครับสามารถบอกได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ